ราเออ เออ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 อา เออ โอ้ยเจ็บเจ็บฮะ นั่นมันอะไรวะนั่นน่ะ เออ อันนี้อะไรอ่ะ แต่ได้ไหมเฮ้ยแต่ได้ คืออะไรวะอ๋อ ว่าแต่ตกมาสูงจังเลย เอายังไงดี อืมถ้าเราเดินไปได้เราควรจะต่อบล็อกไป เอาละ นั้นก็เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย หรือว่า ใส่ลงไป โอ้ยตาย เอ๊ะขุดได้ไหมขุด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 แข็งมากเลยโอ้ยเจ็บมือ ปีนฮึบเออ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 ปีนเราปีนอึบอึบอึบเออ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  โอ้ยไม่ยอมนะ เออ โอ้ยโอ้ยเอ้ยอีกฝั่งหนึ่ง ฮึบ เอ้ยยะเอ้ยฮึบยะเออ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  เออเออเออไกลละเออเออเออมีได้อยู่ไม่ได้เออเอออ้าเออ โอ้ยเจ็บเลยเอาอีกรอบนึง เออ โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย เอายังไงวันเนี้ย แล้วจะไปยังไงต่อล่ะ โอ้ยเอ้ยรำคาญเออเออ อ๋อตัวอะไรเลือดแสนนั่นน่ะ เอ้ยผีภูปีศาจช่วยด้วยหนีแล้ว อย่าตามมา เอ้ยอย่าตามมาเอ้ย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 อย่าเพิ่งอย่าอย่าอย่าเอ้ยแอบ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 เออ เออ เอออืม ดูดิ ไม่อยู่ แล้วฝั่งนี้ล่ะ ไม่อยู่ เออ อืม ค่อยๆไปแล้วกันนะค่อยๆค่อยๆไปแบบ ช้าๆค่อยๆค่อยๆค่อยๆ อึบ ไม่อยู่ว้าย อย่าเข้ามา เออ ตายแล้ว อย่าเข้าอย่าตามมา ช่วยด้วย พอชึบ อืม เอ๊ะ นั่นกล่องนี่ ในกล่องน่าจะมีดาบ หิน พี่แอด อยู่ในนั้นก็ได้ เออ แล้ว อยู่ตรงนั้น จะไปยังไงอ่ะ นั้นก็ค่อยเดินแล้วกันอึบอึบเปิดก่อน โอ๊ย ดังเกิน วาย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทียน ไปเลย ไปฝั่งนู้นไป เฮ้ย เอาก่อนรีบเอากล่องแล้วอึบอึบมีอะไรมาเนี่ยอะไรอ้าหนีดีกว่า เอ้ย อะไรเนี่ย มีกิ่งไม้หนังสือ เทียน แอปเปิลทอง คืออะไรวะเนี่ย อย่าตามมา เฮ้ย หนังสือทำอะไรได้เนี่ยเอ้ย กิ่งไม้ แอปเปิลทอง เออ อ๋อใช่ แอปเปิลทองปาไปให้มันลองเฮ้ย เอ้ย ฮะ โอเคมันไปแล้ว ฮะ อ๋อไง บล็อกเหรอโอเค ของอันไหนที่สามารถขุดได้มั้งเนี่ย เออ แล้วหนังสือ อึ๊บ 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 ไม่ได้ เทียน เออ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  อันนี้ก็ไม่ได้โอ้ยมันมาแล้ว เฮ้ยเอ้ยทางตันเอาไงอ่ะ เฮ้ย โอ้พี่รอโอ้ย เฮ้ย รอดไปแล้วเรา เฮ้ย มันมาได้เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โหดี โอ้หวัดดีหวัดดีโอ้หวัดดี โอ้โหไม่เป็นไรหรอกนะ อืมโอ้หวัดดีเจ้าหมูอ๋อ
แล้วทีนี้ฉันจะทำยังไงต่อแล้ววะเนี่ย
ยา เฮ้ย กลับมาแล้ว
อะไรกันอีกวะเนี่ย
อ๋อทางนี้
นั้นเอากับพวกไม้
แกไอ้ส้มแล้วนั่นตัวอะไร
จับมัน
จะไปไหน
วิ่ง
นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ เปิดด่านนี่โอ้ยกลับมาเลย
เฮ้ย
อย่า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 
เฮ้ย
อย่า
มาสิ ฮะ โอ้ย อะไรเนี่ย ฮะ เอาละทีนี้ตาฉันบ้าง